คุณผู้ชมครับผมนะคลิปนี้เกิดความตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น รถตู้มา FC มาโอ้โห สวัสดีครับแม่ โอ้จำเสือได้ด้วย ขออนุญาตถ่ายเด้อออก YouTube เด้อมาจากที่ไหน
มาจากสารคามค่ะ
สารคามโอ้ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ลบแดด
นั่งพักตรงใต้ร่มไม้หรือว่าในศาลาก็ได้เด้อ FC ตัวยง จำได้ทุกคนเลย ลุงกำลังทำร้านก๋วยเตี๋ยว แม่ร้านก๋วยเตี๋ยวให้ป้าแตน ครับ <laughs> อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยินไม่ทัน
FC ได้ยินลุงพลจม
แสดงว่าดูทุกคลิป
ช่างบอกว่าลุงบาง นอนอยู่แต่ในห้อง
แปลว่าแม่ดูทุกคลิปเลยนะเนี่ย
แม่ดูทุกคลิปเลยเนี่ย
เออ
คลิปจนเนาะ เราอยู่ใส่เรามาอยู่ตัวหมู
อยู่แถวนี้แหละ
มา
ครับ
แม่นะมาแต่ซ้ายนี่รถน่ะ มาจากสารคามโอ้สารคาม ค่ะ
มาไหว้ป่ะแม่
จ้าตั้งใจมากจ้าห้องน้ำก็อยู่ทางนู้นนะแม่เด้อ จ้า โอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ยังแม่ใกล้แล้ว2 วันต้องให้เสร็จนะแม่
แม่ไปไหว้ก่อนไหมไปไหว้ก่อนแล้วค่อยมา
นี่ตอนนี้คุณแม่ FC ก็มาหาลุงช่างนะฮะ
กอดกอดเลยค่ะกอดเลย ป่าสวนผักไม่เห็นหรอกค่ะ
ก่อนไปทายนอนแล้วเป่าไปเห็นงานกิน รถ
จ้า คุณแม่นะก็กอดแล้วก็น่ารักนะ น้องไข่มุกไม่กอดลูกคุณลุงเหรอ
น้องไข่มุก
เสือผู้นี้ออกสองเสือเลยก็กอดกันหนึ่งเอาคุณลูก
อ๋อคุณแม่เคยไปกกอกแล้วรอบหนึ่ง
ตั้งแต่ยังไม่ตั้ง
อ๋อตั้งแต่แรกๆเนาะ
คน เก่าเลยเนี่ย
ตัวยงใช่ไหม
ค่ะ แล้วเราก็ไปใส่บูย่าย แต่เห็นหน้าตาเราก็จำได้นั่นตา
ไม่เริ่มเสียดายแง่เดี๋ยว
ชู ชูไม่ถ่ายรูปกับคุณลุงเหรอลูก
เขาบอกว่า
ชื่อคุณชูเหรอ
อยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นป้าแตน
เอาใหม่ครับขอเสียงใหม่ครับผม
เอาเสียง
เสียงใหม่ เอาใหม่
ลอง เอาร้องดีๆเลยอยากเป็นป้าแตนเร็ว
อยากอะไรอยากครับ อยากอะไรคะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เหมือน
น้องบุญชู อยู่ปไหนแล้วครับ
ป.4 จะขึ้นป.5
ป.4 จะขึ้นป.5 แล้วตัวเล็กอยู่ชั้นไหนแล้วไปเรียนยัง
อนุบาล3
อนุบาล3นะครับ
ลุงพันเอ้ยสวัสดีค่ะเอามือว่านเจ้าอยู่ใส่
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ละ
มือนี้ก็อยู่นี่
บ้านอยู่มุกครับ
นั่นล่ะจังหวะ นั่นล่ะก็สิถามเล่า
ยิ้ว
เอาอีกจังช้อนหน่อยลูก
อยากเป็นป้าแตนลูก
เพียงนะเพียงนะขอจังช้อนหน่อยลูก
ย่านแสงมันดับ
อะไรอ่ะ
อีกรอบหนึ่งเขายังไม่ได้ถ่าย
เนี่ย
เขายังไม่ถ่าย
อีกรอบหนึ่ง
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ลองให้เสียงเต็มๆได้ไหม
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาเอ๊ะ
อ่า
ข้าวค่ะหมอรอบสองแล้วค่ะ เรียกว่าใดกับหมอมากค่ะขึ้นฮอด
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ความที่ฮอดไปถึงเนาะ
ค่ะ
ทางนี้ในส่วนนี้ก็โอ้กินข้าวกับหมักซาลีครับพี่น้อง
กินข้าวกับหมักสาลีเหรอ
อืม เออ
มะเขือกับเก็บไว้นี่
โอ้
ยังมาเสียความ
อ่
เดี๋ยว
มะเขือแม่ดาไอ้
ไข่
ายายายา
อะไรนะ ข้าวโพดแม่ดานะฮะ
ไข่ลูกไข่
มามา
ต้มแล้วเมื่อเช้านะฮะ
มาพอใคร
มา
ยา
ไป
โอ้
มา
ยายา
หรือว่าลอตเตอรี่งวดนี้จะมาศูนย์เนาะ
บ่แตกเลย
เราจะมาดูลุงช่างในการพิสูจน์
เสือมา
โน
เคาะ
มา
โน
ไข่นะคะ
ใช่ไหม
เอาเลยมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่เป็นไร
เอาไปยัง
<laughs>
โน่อย่างเดียว แข็งแห้งนู่เลยดิ
เพราะว่า บอยยายหมูเนี่ยแล้วติดตามกัน
นั่นน่ะ อ๋อขอแต่ยังไม่แตกอัยู่ข้างใน
คร บ
แคลเซียมสูง
ไข่แข็งเนาะ
แข็งเปลือกมันหนา
พอแล้ว
อืม
ก่อนนอน
เออหูแล้วหูจักหมดละ
โอ้กินข้าวเป็นแต่แซ่บเนาะมื้อนี้เนาะโอ้สุดยอดเนาะ
ไป เอาต้องลองเลย
ครับผมครับผม
อย่าพญาลายได้มาอยู่นี่นะ
ครับ
เขาแต่เรื่องจริงได้อยู่นี่นะ
เอาลืมกินเลยบ่ เออ
บ่แม่นอยู่ทางมุกดาหารเขาว่าแต่เรื่องหลอกลวงได้นั่นน่ะ
โอ้ข้าวโพดสาลีก็แซ่บเลยคุณลุงเลย
เดี๋ยว
มื้ออื่นก็อย่าท้อแล้วก็จะไป
มันจะพ้นทางมุกไหมเนี่ย
จำพ่อถามนะเอาหมู่บ้านนี่พ่อใหญ่พันธุ์อยู่ไสเหรอมื้อนี้ก็อยู่นี่
อืม
อยู่ฟังมุกนะแต่เรื่องหลอกลวงในฟังมุกน่ะ
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาละเอาละ
มารอบหน้า
กินไข่กินไข่เถอะโอ้
เอาละ
แม่มารอบหน้าก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ไม่ทัน
เอานี่
เออ
โอ้ตอกไข่ให้พ่อฟื้นด้วย
พอดี เออแบบนั้นล่ะพอดีละเอาอันเข้า
เออ
มันพอฟื้นบ่
จ้ำเข้าไปพอเอ้ย
อืม
แมน
สวัสดีค่ะ
อืม
ให้เพิ่นกินซะบาดนี้
ว่าไงร้อนเหรอ
เขาก็ตัด
ฮะ
ดอก
เขา
กินน้ำแข็งไหมกินน้ำแข็งไหม
ค่อยตัดออก จังว่า
ฮะ
เสือคือว่าสิเมื่อบานคือจังเห็นซั่น
นู่นใกล้ๆสงกรานต์แม่
ว่าเห็นว่าจะไปดูแลแม่ไง
ครับ
ก็เลย
ไปดูแลมาแล้วครั้งหนึ่ง
ร้อนเหรอลูกฮะ
โอ้ยฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเมื่อวานนี่มันฮ้อนคัก
ฮ้อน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 อีหลีอีหลอ
ฉันบ่อยากไปไสมา
ร้อนมากเลยเดี๋ยวเอาน้ำแข็งให้กินนะ เดี๋ยวให้น้ำแข็งกิน เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็น อย่าเพิ่งสิ จะแย่งพี่เสือกินทำไมเนี่ย
ใส่ได้เจ้าก็ใส่
อ่ะ กินไป กินไป น้ำเย็นๆ น่ะ แปรจะแย่งน้องกินเหรอ <laughs> นะแปร โอ้ ร้อนหินลิ้นห้อยเลยนะ คุณผู้ชมดูนะ อากาศร้อนมากตอนนี้นะฮะ ลุงช่างก็พักนะ การนะทำงานก่อนเนาะนะฮะ ทานข้าวเช้าเพราะร้อนไม่ ร้อนจนแทบจะทนไม่ไหวแล้วเนาะนะครับ ดูลิ้นห้อยนะพี่แปร อ้าว แปรมีลิ้นดำๆ ด้วยเหรอ
สองคน
กินไป กินไป กินดับร้อนไป
ข่อยเก็บก็ได้ ข่อยเมื่อย
กลัวแปรแย่งเหรอ กินไป กินไป ร้อน ร้อนจริงๆ
งาม
ร้อนกว่าทุกสิ่ง
งามสงกรานต์น่ะนะ เวลาเฮา
ผมชื่อไอ้เรืองครับ
มาโลด
น้ำแข็ง
นี่สีนี่ก็งาม นี่สีบวกเงินบวกทอง เจ้าก็เลื่อนมาแล้วก็ส่องกระจกมัน ลูดมาผ่าน่ะนะ กระจกที่ต่อหน้าเจ้า
อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศ FC เดินทางมานะครับ เคยมาแล้วสองรอบนะครับผม ตั้งแต่สมัยซีกอ แล้วก็ตามมาให้กำลังใจนะที่นะจำปาดงอีกนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์มนต์โอมโฮมซับด้วยนะครับ โปรดีๆ ตอนนี้นะฮะ โปรที่ 1 กาแฟ 2 โกโก้ 1 โปรที่ 2 กันแดด 2 หลอด โปรที่ 3 ครีม 1 เจลล้างหน้า 1 นะฮะ ในราคา 999 ทุกโปรนะครับผม 092 794 7526 นะครับ
เพื่อลูกเพื่อหลานไปว่า
บ่ใส่ดอก